หลักๆ คือเราขายยางรถยนต์ครับ
ขายยางอย่างอื่นไหมคะ
เรียกว่าใช้ดีกว่าครับ
ช่วงล่างรถอย่างเดียว
ช่วงล่างทำ
อย่างอื่นด้วยไหมพี่คะ
ช่วงล่างรถพี่ทำช่วงล่างรถเป็นหลักนะ
ของพี่โจใหญ่ไหม
ขอบใหญ่มาก
อ๋อพี่มีทุกขอบขอบเล็กขอบใหญ่พี่ใช้
อ๋อมีหมด
พี่
อะไรวะ
หรอ
อ๋อแม็กนะ
เปียกไปหมดแล้วเนี่ย
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การแสดงในคลิปเป็นการแสดงทั้งหมด เด็กๆ อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ และห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after.
พี่แบงค์ทำอะไรอ่ะ
ไอ้สัตว์มึงมาทำไมเนี่ย สวัสดีครับพบกับ Power Bank Channel กันอีก EP หนึ่งแล้ว วันนี้เราก็จะมารีวิวที่ CG 0-400 พบกับคุณโจครับผ
สวัสดีครับผมโจครับ
ม โอเค แต่ผมจะมาคนเดียวก็ธรรมดาไปสำหรับ Power Bank ต้องมีสาวสวยมาอยู่แล้ว พบกับน้องวิวครั
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
บโอเค
ะ
เดี๋ยววันนี้น้องวิวเนี่ยจะมาล้วงลับตับแตกกับเจ้าของ CG 0-400 โจมีอะไรจะมาแนะนำกับชาว Power Bank Channel บ้าง
เราเป็นร้านยางรถยนต์นะครับ เป็นศูนย์บริการยางรถยนต์ทำช่วงล่างตั้งศูนย์อะไรอย่างเงี้ยครับผมครับให้บริการซ่อมรถ
โอเค
ครับ
ร้านก็กูขับผ่านมานี่แม่งแบบใหญ่โตมโหฬารตลอดทุกสาขาเลย อยากรู้ว่าข้างในแม่งมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างใน
ครับ
CG 0-400 กันนะครับ โอเค เราก็มาดูที่ข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนะ
คือแบบใหญ่โตมากเลยนะคะพี่โจคือแบบว่าโหแบบรองรับลูกค้าเยอะมากแต่อย่างแรกเลยที่หนูสงสัยอะทำไมชื่อถึงต้องเป็นชื่อ
เออใช่ใช่
CG 0-400 อะคะความหมายมันมีที่มายังไง
เออ เฮ้ยนี่กูก็สงสัยนะ
CG 0-400 คือ C มาจากคำว่า car ครับแล้วก็ G มาจาก
คา
อ๋อ
garage ครับ
อ๋อคากาลา
อ๋อ C กาลาด
Car garage
นี่เพิ่ง
อ๋อ
ครับผม
รู้นี่เพิ่งรู้
คากาลาด
CG นี่มาจาก car garage ครับผม
อ่าฮะ
แล้ว 0-400อะค่ะ
ครับ 0-400 ก็เป็นระยะทางการแข่ง quarter mile ซึ่งทำให้เราก็บ่งบอกว่าเราทำรถรวดเร็วทันใจ
อ๋
อ๋
ครับผมครับ
อคือเรียกได้ว่าหนึ่งชื่อเนี่ยแปลความหมายได้
อ
ใช่
ยาวมาก
ก็ชัดเจนว่าเราทำรถรวดเร็วทันใจครับผม
อ่าโอเค
โอเค เรามาดูข้างในกันก็กว้างขวางมากจริงๆนะจุรถได้กี่คันเนี่ย
ดูรถได้เยอะเยอะมาก
เยอะนะดูเยอะมาก
เยอะมาก
คือ
เลยนะดู
เยอะมาก
จากที่หนูเห็นนะคะพี่โจนะคะก็คือมันจะมีแบบหลายอย่างมีการบริการแล้วก็
ครับ
service ที่เนี่ยมันมีอะไรบ้าง
หลักๆคือเราขายยางรถยนต์ครับ
ขายยางอย่างอื่นไหมคะ
ขายยางอย่างอื่น
<laughs> แต่ถุงยางที่ห้องพี่มีนะน้อง
ใช้เรียกว่าใช้ดีกว่าครับเรียกว่าใช้ดีกว่า
อ๋อไม่ได้ขายเราใช้
อ๋
ไม่ได้ขาย
เอง
อโอเค
ใช้ครับผม
ต่อต่อ
ปกติใช้ที่ไหนครับ
<laughs>
เมื่อกี้พี่โจลืมเลยที่บอกว่ามีเรื่องเกี่ยวกับยางแล้วก็อะไรอีกนะคะ
ยางช่วง
เออ
ที่
ล่างระบบเบรกครับเกือบทั้งคันนะครับที่เรารับทำครับ
ทำสีด้วยไหมทำสีด้วยไหม
ทำสีมีครับแต่ว่าไม่ได้อยู่ที่สาขานี้ครับ
อ๋อมีกี่สาขา
ครับผม มี 4สาขาในกรุงเทพครับ
ตอนนี้ ต่างจังหวัดก็มีด้วย
ต่างจังหวัดมีด้วยครับ
ทีนี้มีอะไรจะโชว์อีกบ้างไหม
ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนตั้งศูนย์รถนะครับ
โอเคโอเคอันนี้คือโซนตั้งศูนย์รถ
ครับผมครับ ฮะแล้วก็โซนนู้นก็เป็นโซนเปลี่ยนยางทำช่วงล่างครับ
มีอยู่เยอะนะ อ๋อเปลี่ยนยางทำช่วงล่าง
ช่วงล่างรถอย่างเดียว
ช่วงล่างทำแต่
อย่างอื่นด้วยไหมพี่ช่วยด้วยไหมคะ
ช่วงล่างรถก็ พี่ทำช่วงล่างรถเป็นหลักนะ
ทำไมหน้าแดงอ่ะพี่โจ
เขินเลย
ตัวสั่นนะเนี่ยตัวสั่น
นี่ เปียกไปหมดแล้วเนี่ย
เราเมื่อกี้เห็นลูกค้าเข้ามาค่ะส่วนมากลูกค้าเข้ามาใช้บริการอะไรที่นี่
ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นยางรถยนต์กับตั้งศูนย์ที่เยอะครับครับ
เพราะว่าก็อย่างที่เห็นดูฝั่งนู้นหนูเห็นยางให้เลือกเยอะมากเลย
อืม
ครับผมโยโกฮาม่าบริดจสโตนมิชลินเป็นแบรนด์หลักๆครับ
อืม โอ้มีครบทุกยี่ห้อเลยนะเออ
พวกยี่ห้อชั้นนำอะเนาะแล้วก็มีพวกแม็กคือแม็กหนูเข้าไปในร้านคือเยอะมาก
ใช่ยี่ห้อชั้นนำซะส่วนใหญ่ ใช่ครับ
ตาลายถ้าลูกค้าจะมาเลือกก็คือมาเดินดูได้ที่นี่
ครับผม เดินดูได้เลย
อืม
ค่ะ
ครับผมก็มาเทียบกับรถให้ลูกค้าดูว่าลูกค้าชอบอันไหนครับ
แล้วถ้าสมมติอย่างหนูเนี่ยหนูดูแบบดูแม็กไม่เป็นดูยางไม่เป็นเงี้ยมาปรึกษาพี่ได้ไหม
อืม
เดี๋ยวพี่ดูให้เอง
ปรึกษาแบบส่วนตัวได้ไหมคะ
<laughs> พี่เนี่ยจะเป็นคนดูให้เอง
แล้วถ้าสมมติหนูบอกว่าหนูมากับพี่แบงค์อะไรเงี้ยอันนี้มีส่วนลดไหม
มีส่วนลดพิเศษแน่นอนครับ
พิเศษคิดเพิ่มเมียมากับผมแต่ถ้าน้องมาคนเดียวอ่ะ
น้องมาคนเดียวก็พิเศษเหมือนกัน
พิเศษที่มานั้น
มันมีฟรีเหรอ
ถ้าฟรีเมียพี่ก็เล่นแล้วล่ะ
เหงื่อทำไมพี่โตเหงื่อแตกอ่ะพี่โตเหงื่อแตกมากอยากให้กล้องซูมมากเลยคือแบบว่าเหงื่อ
เออ อย่าให้กล้องไม่เห็นเมื่อกี้มันสะกิดข้างหลังกูอยู่
อ่ะตอนนี้พี่โตก็จะพาเราไปดูข้างในเนาะว่าแบบ
ครับผมครับ
ในโชว์รูมนะคะมีอะไรบ้าง
ล้อแม็กก่อนครับผมมีล้อขอบ15ขอบ17ขอบ18ก็จะอยู่ด้านนี้ครับผมครับ
จริงๆแล้วอ่ะน้องวิวอ่ะเขาสายแต่งรถนะมึงรู้ป่ะ
ค่ะ
ขับรถอะไรครับ
มาสด้า2ค่ะ
ดีเลย
ตัวไหนเหมาะบ้างไหมเหมาะบ้างไหม
หนูว่าชอบแบบว่าอย่างเงี้ยดำด้านอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเลนโซ่ อ๋อ
ดำๆดูเท่ๆครับ
ใช่ค่ะดูเท่
ชอบใส่ขอบใหญ่ๆไหมคะ
ครับ
ๆได้หมดค่ะ
นี่ก็ขอบใหญ่นะครับ
ของพี่โตใหญ่ไหมอ๋อหมายถึงแม็กนะหมายถึงแม็ก
ขอบ เอาพี่มีทุกขอบขอบเล็กขอบใหญ่
อ๋อมีหมด
พี่มีหมดเลยครับ
นี่มีทุกไซส์ อะไรวะ
ล้อ
อ๋อแม็กนะก็แม็กสวยๆเยอะก็ถ้ามีใครสนใจก็ลองเข้ามาดูได้มีสาขาที่ไหนบ้างครับโจ
ครับ สาขาสุขาภิบาล1ครับแล้วก็รามอินทรากม2ก็เป็นที่นี่แล้วก็มีเลียบทางด่วนแล้วก็ลาดพร้าวครับ
เออ อ่า ที่ทางด่วนก็ใหญ่นะติดโชว์รูมเลยนะ
เลียบทางด่วนก็เป็นไซส์ใหญ่ครับผม
ก็ใกล้ๆกันหมดเนาะในกรุงเทพค่ะ
ครับอยู่ในโซนเดียวกันครับ
แล้วต่างจังหวัดอะคะต่างจังหวัดมีที่ไหน
ต่างจังหวัดจะเป็นที่นครสวรรค์ครับที่เดียวครับผม
อ๋อ
ทำไมถึงเลือกที่นั่น
อันนั้นเป็นบ้านเกิดครับ
อ๋
อ๋อเห็นไหมหนูว่าแล้ว
มันเป็นสาขาดั้งเดิม
อ
ว่าทำไมแบบว่าต้องมีที่นั่นที่หนึ่ง
ครับ มันเป็นสาขาดั้งเดิม
อย่างนี้โจพอดีว่าวันนี้กูมากับทีมงานเสร็จแล้วเนี่ยรถทีมงานกูมีปัญหาไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้วมาดูฝีมือของ CG 0-400 หน่อยว่าช่างเขาแม่งแน่นอนแค่ไหนงั้นเดี๋ยวกูอ่ะจะรบกวนมึงอ่ะดูเช็ครถให้หน่อยได้ไหม
ได้เลย
ให้พี่โจช่วยละกัน <laughs>
เดี๋ยวช่วยเช็คเดี๋ยวช่วยเช็คให้เลยว่ารถมีปัญหาอะไรบ้าง
ช่วยเช็คช่วงล่างให้หน่อยได้ไหมคะ
ถนัด <laughs> ถนัดตรงไหน
ได้เลยครับ
ช่วงบนช่วงล่าง
ทั้งล่างทั้งบนถนัดหมด
โอ้โห
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวให้โจไปเช็ครถของทีมงาน Power Bank ให้ดูเจอกัน CG <laughs> ตอนนี้ก็อยู่ที่รถทีมงาน Power Bank Channel แล้วเราไม่มีวันธรรมดาอยู่แล้วตอนนี้ทีมงานกำลังจัดการดัดแปลงภายในรถอยู่แล้วก็ตอนนี้เราอะแอบติดกล้องไว้บนรถแล้วนี่ เห็นไหมครับเรามี GoPro เพื่อที่จะดู react ของช่างว่าเขามีความแข็งแกร่งแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทีมงานเตรียมงานไปถึงไหนละ ถุงตดมันคือถุงตดเตรียมงานโดย เจ้าเดิมไม่มีเจ้าไหนเทพเจ้าแห่งความชั่วร้าย เฮ้ยสัตว์ไม่เอาเฮียเดี๋ยวจะจัดการระเบิดทั้งหมดเนี่ยแล้วซ่อนไว้ในรถแล้วให้โจเนี่ยเจ้าของศูนย์เนี่ยเขาเรียกพนักงานของ CG มาดูว่าเฮ้ยรถคันนี้ของทีมงาน Power Bank อ่ะมันเป็นไรวะแม่งมีกลิ่นเหม็นเกิดอะไรขึ้นยอมแล้วเนี่ยถุงตดแม่งไอ้เหี้ยก่อนหน้านี้เล่นกันที่ออฟฟิศมาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยถุงเดียวเหม็นทั้งออฟฟิศแล้วนี่คุณเตรียมมากี่ถุงเนี่ย
เดี๋ยวจะไม่สมศักดิ์ศรีเพื่อนพี่ ผมเตรียมมา100 ถุง
เช็ดแค่ไอ้เหี้ยสลบตายคารถงั้นเดี๋ยวตามมาดูกันว่าจะรอดกันยังไง เฮ้ยไอ้สัตว์ กูอยากทดสอบสภาพจิตใจของพนักงาน CG 0-400 ว่าแม่งแข็งแกร่งแค่ไหนมั่นใจวะเนี่ย
ก็ลองดู
ลองดูฮะลูกน้องมึงนะนี่เดี๋ยวมึงดูก่อนถุงตด100 ถุงนะเว้ย
มีตายมีตาย
<laughs> ไหวปะ
ไม่ไหวก็ต้องไหว เดี๋ยวส่งเข้าไปหนึ่งคนก่อนทีละคน
โอเคงั้นเดี๋ยวเราตามหัวหน้าช่างมาจัดการนะโอเคได้งั้นเดี๋ยวเจอกัน
เช็คให้หน่อยในรถพี่เขามีเสียงดังเช็คน็อตในเบาะอะไรเงี้ยต่างๆให้หน่อยว่ามันแน่นไม่เรียบร้อยยังไงตรงไหนไม่แน่นบอลเช็คให้หน่อยดิมันเป็นเสียงไงแบงค์
มันงอกแงกงอกแงกอ่ะ
มันงอกแงกงอกแงกอ่ะ
มันมาจากตรงเบาะหลังนะมันมาแถวเบาะหลังอะ <laughs> เรียกใครมาช่วยดูไหมล่ะ
เดี๋ยวให้คนมาเปลี่ยนคน
อ๋อ
ผมรู้เลยครับ ผมรู้เสียงเลยครับอยู่ว่างนานแล้วเนี่ยอยู่ว่างนานแล้วเนี่ย
ขึ้นไปเช็คให้เรียบร้อย
แล้ว
ว่ารถพี่เขามีอะไรแปลกประหลาดหรือเปล่า
มันเสียงเหมือนอยู่แถวๆเบาะข้างหลังนะครับ
เช็คให้เหมือนเราเป็นคนทำงานมีฝีมือนะเว้ยไม่เช็คลวกๆ มีอะไรแปลกประหลาดไหมแมว ฮะ กินไงวะ
กินอะไรครับ
มึงเช็คเลยมีกลิ่นอะไรแมว
มันมีกลิ่นอะไรครับนี่ลองเปิดแม้ลองดมดูได้ไหมว่ามัน ว่ามันแบบกลิ่นเป็นไง
มีอะไรปะ ไม่มีอะไรเลยเหรอ ไม่มีอะไรแปลกประหลาดเหรอแมว
ท้ายรถเจอไหมหนูตรงหนูตายมีพี่กินขนาดนี้
เป็นไงกินดี อ่ะพอ มึงอย่าเพิ่งไปพูดนะมึงเอาไอ้ระเบิดตดไปตดในรถกันแมวมึงไป มึงยี่แล้วมึงไปตดมึงไปใส่เยอะๆแมวเร็วๆไอ้ดีไอ้ฟอร์ดคนต่อไปเร็วๆเยี่ย
ให้ถอดแมสมาด้วยพี่ผมอยากถอดแบบเต็มๆเลย
ยังไม่หมดเลยแมวใส่อีกไอ้ฟอร์ดคนสุดท้ายไอ้เหี้ยเล่นให้ยับ เชี่ย
เยี่ยมโอ้ยเหี้ย
เก็บถุง คนไอ้เหี้ย แมวตาย ไอ้เหี้ยแมวตาย
เดี๋ยวสรุปเจอไหมโจ สรุปเจอเปล่ามันเป็นไร
ไอ้ฟอร์ดคนสุดท้ายไอ้เหี้ยเล่นให้ยับ
ไอ้ฟอยคนสุดท้ายเฮียเล่นในยับ
ไอ้สองคนยังไม่เจอเลยเดี๋ยวโดนลองให้คนที่สามมึงถอดแมสดีกว่าไอ้นั่นมันหากลิ่นไม่เจอฟอร์ดขึ้นไปดูดิมีกลิ่นอะไรเก็บมาให้เรียบร้อย เจอไหมฟอร์ด ฮะ เป็นไงวะ มันเป็นไงวะยายมึงขอถามหน่อยดิยาย อ๋อผมเห็นพนักงานจากสาขามาครับ
อ๋อสาขาอื่น
เดี๋ยว นี่แหละครับโอ้โหเจ๋งเลยมาช่วยเอายางนี้เดี๋ยวให้น้องไปช่วยเช็คช่วงล่างหน่อย น้องใหม่เหรอ มาทำงานได้กี่วันแล้วเนี่ย เดี๋ยวอาทิตย์นึงแล้วเดี๋ยวมีงานให้ทำไปเดี๋ยวพี่เอายางลงให้เรามานี่อ๋อเพิ่งมาทำงานนะ
โจสรุปช่างหาเจอปะวะว่ามันเป็นอะไรบ้างอ่ะ
เดี๋ยวเช็คให้รถพี่เขาหน่อยรถพี่เขามีกลิ่นแปลกๆขึ้นไปหากลิ่นให้หน่อยเขาไปแถวหลังแถวเช็คให้หน่อย
เหมือนมันมาจากแถวหลังบ่อครับน้อง
น้องยังไม่รู้จักกูเลยตอนเนี้ยเขาเพิ่งมาจากสาขาทำงานได้7
อ๋อเหรอ
วัน
อ๋อพี่เพิ่งทำงานได้ 7 วัน
เขายังงงอยู่ว่ากูมาเรียกเขาเนี่ย
คุณเป็นใคร
ใครเรียกกูวะเนี่ย
ลองเปิดแมสดูดิว่าเผื่อมันหาต้นตอเจอ
ไหนกลิ่นอะไรนะ ถุงนี้คือถุงอะไรวะ
อันนี้เหรอ
ถุงตด
อ๋ออันนี้คือถุงตด
เฮ้ยรู้ รู้แล้วใช่ไหมกินอะไรอ่ะเก็บให้หมด
เก็บให้ด้วย เธอถ่ายไม่รู้จักบอสนี่
เก็บให้หมด
โอเคพี่เอ็มปิดรายการตรงไหนดีครับตรงนี้เลยมุมไหนดี โอเคก็เป็นที่สนุกสนานกันเรียบร้อยแล้วกับวันนี้ที่
ครับ
CG 0-400 ก็บอกกล่าวกับแฟนๆ Power Bank Channel Service ที่ร้านย้ำอีกทีนึงว่าที่ร้านนี้ให้บริการอะไรบ้างนะ
ครับ เราให้บริการยางรถยนต์ครับทำช่วงล่างซ่อมเบรกนะครับตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับผม
ได้หมดเลยยังไงก็ฝาก CG 0-400 เดี๋ยว contact เราจะขึ้นให้นะครับสุดท้ายนี้แล้วก็ฝากช่อง
ครับผม
Power Bank Channel ด้วยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้เราด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่
ครับผม
EP หน้าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ แมวตาย ไอ้แมวตาย
เสีย
แมวเรียกฟอร์ดมา
<laughs>